ที่เห็นเป็นรั้วไม้ไผ่นี่เป็นรั้วสวนป่าด้านทิศตะวันออก ต้องการทำรั้วไว้เพื่อป้องกันวัวควายที่ชาวบ้านนำมาเลี้ยง บุกเข้าไปกินหญ้าในสวนป่า ในสวนป่ามันจะมีหญ้าชนิดหนึ่งที่วัวควายชอบทาน บุกเข้าไปขนาดทำรั้วแล้วยังบุกเข้าไปเลย จึงจำเป็นต้องทำเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะ ปักเสาไม้ไผ่ ผูกพลาสติก แล้วก็ขึงรั้วแบบนี้ เอ้ยขึงลวดแบบนี้ วัวควายมันจะเรียนรู้ได้ว่าถ้ามีแบบนี้เนี่ย มันเคยถูกไฟฟ้าช็อตที่ผ่านเส้นลวด พอมันเห็นน่ะ มันก็จะไม่บุกเข้ามาแล้ว ทีนี้ก็จะสงบขึ้นแหละสวนป่า วัวควายไม่บุกเดิมทำแต่รั้วไม้ไผ่เนี่ย มันก็พยายามจะบุกเข้าไปกินหญ้าในสวนอยู่นะ ที่เห็นนี้เป็นเหมือนถนนนี่ แต่ความจริงมันคือถนนแหละ แต่ราชการไม่ได้บูรณะ มันจึงกลายเป็นป่าละเมาะแบบข้างๆเนี้ย มันก็เกิดปัญหาว่ามันพอหน้าแล้งเนี่ย ไฟมัน ถ้าไฟมันลามมาเนี่ย มันก็จะเข้าสวนป่าได้ จึงจำเป็นต้องลงทุนเอารถไถมาไถบริเวณเนี้ย เนี่ยเนี่ยบริเวณนี้นะครับ ที่ดูเหมือนถนนเนี่ย เป็นแนวกันไฟ เผื่อว่าไฟมันลามมาจะได้ เอ่อ ช้าหน่อย คงกันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เรียนรู้ไปนะ ทำสวน ก็เพิ่งทำแนวกันไฟเป็นจริงเป็นจังกับปีนี้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศในสวนที่ถ่ายจากรั้วไม้ไผ่เลย แดดก็ไม่แรงมาก พอเดินสำรวจสวนป่าก่อนกลับกทมได้ ต้นที่เขียวมันก็เขียวนะ บางต้นมันก็ยังต้องสู้อยู่ อ่า โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ